สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube กัด JR พาทุกท่านมาชมงานเคลียริ่งขยายถนน4เลนครับ พาทุกท่านมาชม CAT 320 GC อยู่กับหจก.สินเจริญสนมครับ สำหรับ CAT 320 GC นะครับ ใช้เครื่อง CAT C 4.4 145 แรงม้าที่ 1,650 รอบต่อนาที ใช้ roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ใบ track ขนาด 80 เซน บุ้งกีของเขาอยู่ที่ 1 คิวครับ สำหรับตัวนี้ใช้เป็นเครื่อง 4 สูบครับ บุ้งกีขนาด 1 คิวนะครับ 5 ฟัน ตรงบริเวณนี้นี่เป็นช่วงทางโค้งพอดีครับ จัดให้ชมกันยาวๆครับกับงานเคลียริ่ง ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับเรื่องเสียงของคลิปวิดีโอ ขออภัยในความไม่สะดวก คือรถจะมาลงตรงนี้เยอะนะครับแต่ว่าตรงนี้คือได้ปิดทางไปแล้วเพราะว่า ได้ทำการเคลียร์ริ่งบริเวณนี้แล้วนะ ไฟช็อตครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ